สวัสดีครับพบกับผมในช่อง TO TEE Channel นะครับผม มื้อนี้กะหลังจากที่พายุเข้านะครับมื้อเช้านี้อาจหลายๆจังหวัดอาจจะมีฝนตกนะครับ กะช่วงแลงๆนะครับผมเฮาก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งตัวตั๊กแตนปาทังก้านะครับ หลังจากที่ฝนตกลงมานะครับ ว่าตัวตั๊กแตนเฮาสิเหลือหญ้าเหลืออาหารส่ำใดนะครับ พี่น้องนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นตัวตั๊กแตนปาทังก้านะครับ ที่ เฮาได้เลี้ยงอนุบาลไว้นะครับ ตัวเพิ่นก็ออกมาได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วล่ะครับ พี่น้องนี่จะเข้าสู่อาทิตย์ที่ 2 แล้วครับ รู้สึกว่าเฮาเนี่ยทำการเอาหญ้า แล้วก็มีหญ้าแล้วก็มีใบตองผสมแน่แล้วครับ พี่น้องนี่นะครับ ก็สังเกตว่าใบตองเฮาก็ เริ่ม จะเหี่ยวๆ เริ่มจะ บ่ค่อยเห็นแล้วครับ พี่น้องนี่นะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้ ตอนเช้ามารู้สึกว่าสิมีแสงแดดสักหน่อยครับพี่น้องนี่นะครับ นี่ก็เป็นโรงเรือนน้อยๆครับพี่น้องที่เฮาได้เฮ็ดไว้นะครับ เพื่อ ตัวเพิ่นใหญ่นะครับ เฮาก็จะย้ายเพิ่นออกไปอยู่โรงเรือนที่กว้างๆกว่านี้นะครับ นี่เฮาเป็นการอนุบาลไว้ซะก่อนนะครับ เพราะว่าโรงเรือนเฮากำลังเร่งผลิตนะครับ ก็ยังบ่ทันได้พร้อมนะครับ ก็คิดว่าตัวเพิ่นใหญ่ได้สักหน่อยก็สิย้ายเพิ่นออกไปอยู่หม่องใหม่แหละครับ เพราะว่า มันเฮ็ดให้ตัวตั๊กแตนเฮาแออัดเกินไปนะครับผม แต่มื้อนี้คอกนี้เฮาก็สิทำการเติมอาหารให้เพิ่นอีกแล้วครับ พี่น้องนี่ นะครับ ก็คิดว่าสิเติมให้เพิ่นกินเบิดคืนจนสว่างแล้วครับ ส่วนอีกโรงเรือนหนึ่งนะครับผม โรงเรือนนี้ก็จะเป็น โรงเรือนที่ใหญ่นะครับ แต่ว่าตัวเพิ่นเฮาเลี้ยงบ่หลายนะครับ พี่น้องนะครับ ก็เป็นโรงเรือนที่เฮาพร้อมแล้ว เฮาก็เลยเอาใส่ ทดลองเบิ่งนะครับ ว่าการเลี้ยงแบบนี้มันสิดีส่ำใดนะครับผม ก็รู้สึกว่าตอนเช้าๆนี่ครับ โรงเรือนนี้เฮาได้เติมหญ้าให้เพิ่นแล้วครับ พี่น้องนี่นะครับ นี่ฮะ หญ้าก็ยังเหลืออยู่ครับพี่น้องนี่ หลังจากที่เฮาให้เพิ่นไปก่อนหน้านี้นะครับ ผมบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม นี่ฮะ ตัวของเพิ่นก็จะประมาณนี้แหละครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่ง นะครับ นี่นะฮะ เบิ่ง นี่เป็นหญ้าแล้วก็มีใบตองนะครับผม ที่เฮาผสมผสานกันให้เพิ่นกินสลับสับเปลี่ยนกันนะครับ แต่ละมื้อนะครับ นี่นะฮะ ก็ตอนเช้าๆช่วงแลงๆมาเฮาก็ มาเบิ่งความเรียบร้อยคือเก่าล่ะครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งแมลงเบิ่งมดนะครับ ว่ามี สิ่งอื่นมาไต่ลงมาหาเพิ่นบ่นะครับ มาตรวจสอบความเรียบร้อยอีกแล้วครับ ถ้าเกิดว่าบ่มีนะครับ มีรอยขาด มี รอยแทะ มีหม่องใดที่ตัวตั๊กแตนเฮาออกได้ เฮาก็ทำการ เย็บ ทำการรักษา นี่คือมุ้งที่เพิ่นกัดเด้อครับพี่น้องนี่นะครับ นี่ฮะ พี่น้องเบิ่งร่องรอยเพิ่นกัดดูครับ เพิ่นเอาแข้วแล้วครับ แหนนะครับนี่ นี่ฮะ แต่ว่าก็บ่ถือว่าขาดนะครับ แต่ว่าผมก็สิทำการ ซ่อม เอาด้ายมาเย็บอีกสักหน่อยนะครับ เพื่อตัวเพิ่นสิกัดออกนะครับ พี่น้องนี่นะฮะ อันนี้เป็นตัวตั๊กแตนนะครับ ที่ มีปีกแล้วนะครับ ตัวเต็มวัยนะครับ ก็เริ่มหลายๆคู่ก็เริ่มเห็นนะครับ เริ่มมีการผสมพันธุ์แล้วครับพี่น้องนะครับ ก็แต่ว่ายังบ่ทันได้หลายครับ ช่วงนี้เพิ่นกำลังสิเลือกคู่แล้วครับนี่นะครับ อีกสักหน่อยนี่พี่น้องสิเห็นตัวเพิ่น จับคู่เลยล่ะครับนี่ฮะ หลังจากที่เพิ่นจับคู่แล้วประมาณ1-2 มื้อนะครับเฮาจั่งสิเอา ดินทรายมาใส่เพิ่นไข่แล้วครับพี่น้องนี่ฮะ นี่นะครับ กมื้อนี้ก็ขออนุญาตพี่น้อง ถ่ายรอบนอกนะครับ เพราะว่าเฮาบ่อยากไปรบกวนตั๊กแตนด้านในนะครับเพิ่นกำลังกินอาหารอยู่นะครับเดี๋ยวเพิ่นจะตื่นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผู้ใดอยากได้ไข่อยากได้มุ้งลวดตั๊กแตนนะครับเฮามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ พี่น้องก็โทรมาสอบถามนะครับเดี๋ยวผมจะไปเบอร์ติดต่อไว้ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าเต่าตั๊กแตนของเฮาเป็นส่ำใดแล้วนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวผมก็จะเอา หญ้าให้คอกน้อยๆนี่แหละครับพี่น้องนี่ หลังจากที่ผมได้เอาหญ้าให้คอกที่ ตัวใหญ่ๆแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเอาให้อีกโรงเรือนหนึ่งอีกคอกหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วนะครับฝากพี่น้องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปหน้านะจะมาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งอหย่างก็รอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ